สวัสดีครับ เราจะมาสอนวิธีการ add เขาเรียกว่าไงนะครับ Official Account นะครับ ก็สามารถ ดูได้นะครับ ตอนแรกจากหน้าปกตินะครับ เราจะอยู่ที่หน้าปกตินะครับ เราก็มาที่ More ครับ แล้วก็มาเลือกที่เมนู Official Account นะครับ เราสามารถที่จะ search และค้นหาได้นะครับ จากในนี้นะครับ อย่างช่อง7สีอย่างนี้นะครับ เราต้องการเพิ่มเราก็กด add นะครับ มี 2PM นะครับ Channel V นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ชอบ Official ตัวไหนนะครับ ก็สามารถที่จะค้นหาได้จากเมนูนี้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ไปที่ เมนูปกตินะครับ ในกรณีที่เรา add friend เข้าไปแล้วนะครับ เราก็เปิด friend ขึ้นมานะครับ คลิกที่แชทนะครับ คลิกตัว emotion นะครับ ในนี้นะครับเราสามารถเพิ่มนะครับ Official Account ได้ที่บวกนะครับ แล้วก็หาในนี้ได้นะครับ อย่างเช่นจะมีบอกว่า emotion ใหม่ๆนะครับ ถ้าเราอยากได้นะครับ เราอาจจะต้องทำการ add เพื่อนนะครับ จาก Sticker Shop นะครับ อย่างก็จะมีตัวอย่างนะครับ เมืองไทยไลฟ์นะครับ Tourism Authority of Thailand นะครับ เถ้าแก่น้อย อะไรประมาณนี้นะครับ To Move H อย่างเงี้ยครับ คือถ้าเรา add เข้าไปนะครับ อย่าง add To Move H นะครับ เป็นเพื่อนนะครับ ก็จะได้ฟรีสติกเกอร์นะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ ดังตัวอย่างนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ ประมาณนี้ครับ คร่าวๆครับ